สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูวินักอนาคตจิตสัมผัสค่ะ Day ที่ M Day ที่สี่นะคะ Day M Day ที่สี่ Day ที่สี่ไหม <laughs> นะคะ คิดถึงเป้าหมายบ่อยๆนะคะ คิดให้สำเร็จ คิดให้ยิ่งใหญ่นะคะ ตอนต่อไปก็คือ คิดถึงเป้าหมายบ่อยๆ คิดซ้ำๆกับเป้าหมายเดิมๆนะคะ คิดถึงซ้ำๆกับเป้าหมายเดิมๆ เพื่อเรียกความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ พูดซ้ำๆเดิมๆกับเป้าหมายของเรานะคะ เพื่อให้จิตใต้สำนึกของเรารับคำสั่งจิตได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ อ่า เดย์นี้นะคะ ถ้าเราเอาหลักการของการคิดนะคะ การคิดไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของเรานะ เราจะต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายของเราบ่อยๆ คิดถึงเป้าหมายของเราที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เศรษฐีปณิดานะคะ เศรษฐีปณิดาเข้ามาแล้วนะคะ ส่งพลังงานดีๆกันเข้ามาค่ะ ปักหมุดเอาไว้ว่าวันนี้คุณได้เป็นเศรษฐีเงินล้านแล้ว <laughs> อ่านะคะ ท่านใดจะเข้ามาดูย้อนหลังก็ได้นะ ครูจะไลฟ์ไว้นะคะ ครูจะไลฟ์ไว้ให้ลูกศิษย์นะเพื่อแบ่งปันนะคะ แบ่งปันคนทั่วโลกให้เกิดความโชคดีกันตลอดชีวิตเลยนะคะ พอเราพูดถึงเป้าหมายของเรานะคะ เป้าหมายนั้นนอกเรา เอ่อ นอกจากว่า เราจะโฟกัสถึงเขาบ่อยมากแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะเศรษฐีเล็กนะคะ เราจะโฟกัสและคิดถึงเขาบ่อยมากแค่ไหนนะคะ ถ้าเราโฟกัสไปเรื่องโชคลาภลอยนะคะ ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของโชคลาภลอย เราก็ต้องคิดถึงเขาบ่อยๆ แล้วก็คิดซ้ำๆ คิดเดิมๆ คิดกับเป้าหมายเดิมๆ พูดกลับไปกลับมาวนไปวนมา คิดวนไปวนมา เหมือน เหมือนคิดมากในเรื่องของเป้าหมายของเรานะคะ นะคะ คิดมากในเรื่องของเป้าหมายของเรา เข้าใจนะคะ อ่า เศรษฐีเล็กนะคะ เศรษฐีเล็กพิมพ์ข้อความประโยคดีๆ ไว้ให้ครูด้วยนะนะคะ พิมพ์ข้อความประโยคดีๆ ไว้แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาว่าง <laughs> เศรษฐีเล็กบอกว่าครูขาหนูกำลังขายลอตเตอรี่เงินล้านอยู่ค่ะ เงินเข้า เงินเข้าล้านเยอะมากค่ะ คนซื้อก็รวย คนขายก็รวยค่ะ ครูขา นั่นคือสิ่งที่เราคิดใช่ไหม สิ่งที่เราคิดแล้วเราก็พูดออกมาไงคะ พูดออกมาให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยรับคำสั่งจิตได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาเก่งและเขาก็ยอดเยี่ยมนะเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาจะรับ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 ไว้นะคะ พูดถึงเงินล้านเขาก็เข้าใจแล้วแหละว่าคุณต้องการอยากจะได้รับเงินล้านมานะคะ คุณอยากได้คุณปรารถนา คุณอยากจะมีอยากจะเป็นแบบนั้นนะคะ เขาเข้าใจเรานะคะ เขาเข้าใจเรา มัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้ข้อมูล ข้อมูลในด้านใดเข้าไปเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเอ๊ะจังหวะช่วงไหนที่เขามีพลังเยอะๆนะหลังตื่นนอนตอนเช้านะคะอ่าอ่าตื่นนอนตอนเช้าหลังตื่นนอนใหม่ๆช่วงเช้าๆหรือก่อนนอนหรือช่วงที่เรามีสมาธิช่วงที่เรารู้สึกหลับๆเคลิ้มๆหลับๆตื่นๆนะช่วงที่เราตกใจหรือดีใจสุดขีดนะคะหรือช่วงที่เรากำลังรู้สึกอ่า รู้สึกกำลัง อารมณ์อารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ลึกๆอ่ะในช่วงนั้นน่ะเราพยายามใส่ข้อมูลดีๆเข้าไปนะคะ ถามว่าอาการ peak state หรืออาการที่ดีใจสุดขีดเนี่ยเวลาที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปซ้ำๆกับข้อมูลที่มันเป็นเป้าหมายเดิมๆของเรานะจิตใต้สำนึกเขาจะเก็บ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 หัวใจมันก็จะเต้นแรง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 ขึ้นนะคะก็พูดถึงบ่อยๆล่ะค่ะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและแจ็คพอตรางวัลใหญ่ๆฉันโชคดีฉันรวยฉันซื้อเลขไหนฉันก็ถูกฉันซื้อกับใครใครเอาโชคเอาลาภเราลอยมาให้ <laughs> ใครเอาโชคลาภลอยมาให้ฉันฉันก็รับได้ฉันก็ได้เงินล้านกลับมาฉันได้เงินเข้าบ้านฉันทำอะไรก็ทำได้สำเร็จฉันซื้อฉันซื้ออะไรฉันซื้อก็ถูกเลขไหนที่ฉันปรารถนาเลขไหนที่ฉันคิดออกแน่นอนถูกแน่ๆนะฉันได้เงินล้านแน่ๆฉันโชคดีแน่ๆนะคะคิดคิดแล้วก็พูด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 อยู่นั่นแหละค่ะคิดถึงเป้าหมายเดิมๆเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะพูดแบบว่าลองพูดไปสิพูดเยอะๆมากขึ้นถ้ามันได้มาน่ะมันโอเคไหมคะโอเคสิคะได้เงินล้านมาใช้นะคะ อืมนะคะเราก็พูดแบบนี้ไปแล้วเราก็คิดคิดเอ๊ะเราจะทำยังไงนะเราจะได้เงินคิดกลับไปกลับมาเราก็พูดไปก่อนนะคะพูดนำทางไปก่อนพูด พูดไปก่อนนะคะพูดไปก่อนแล้ว อาจจะมีวิธีการที่จะสร้างให้ความรู้สึกของเราหรือความคิดของเราเนี่ยพยายามโฟกัสไปที่เป้าหมายเราก็อาจจะมาสร้างอาณาจักรของเราหรือใช้คำสั่งจิตของเราเนี่ยคำสั่งจิตดีๆนะคะแปะไว้ตามมุมต่างๆที่เราเวลาที่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเรามองเห็นเรามองเห็นแล้วเรารู้สึกมันกำลังสลึมสลืออยู่เนี่ยกำลังจะตื่นลืมตามาเนี่ยมองเห็นตัวเบ้อเร่อเลยว่าดวงมหาเศรษฐีฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วเย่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 โชคดีจังเลยรับเงินสดทันใจรับเงินล้านด่วนๆแล้วเย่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 ขอบคุณขอบคุณอย่างนี้นะคะเวลาที่เราพูดเนี่ยเหมือนเหมือนพยายามที่จะ หาวิธีการที่จะทำยังไงให้เราคิดคิดถึงเขาตลอดเลยนะ ทำกับข้าวไปมองไปทางที่จะไปหยิบอ่าจะไปหยิบทัพพีจะไปหยิบช้อนหันไปก็โอ้ฉันคือผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและแจ็คพอตรางวัลใหญ่ๆดูสิแม้ขนาดทำกับข้าวนะฉันก็ยังไปหยิบช้อนก็ไปเจอคำสั่งจิตที่ฉันแปะไว้โดยที่ฉันก็ลืมไปแล้วแหละว่าฉันแปะไว้ตรงนี้ <laughs> นะคะ นั่นคือ คือเราพยายามที่จะจูงจิตของเราไงคะ ให้เราคิดถึงเป้าหมายเดิมๆ ยัง ยัง confirm อยู่หรือตลอดเวลานะ พอไปจับกระปุกนะ พอไปจับกระปุกเงินล้านที่เราเก็บสะสมนะ อ่า อาจจะเป็นกะละมังหรือเป็นไหก็ได้นะ ที่เราเก็บสะสมเงินล้านของเรานะ อะไรที่มีอยู่ในบ้านน่ะ เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ บางคนก็อาจจะเอาไปเอาตะกร้าเล็กๆนะ ตะกร้าที่เขาใช้สานน่ะเป็นสินค้าโอท็อปน่ะมานะ ทำเป็นตะกร้า เขาอาจจะเอาไปใส่เสื้อผ้าไปใส่อาหารไปวัดไปอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะมาประยุกต์ใช้เป็นตะกร้าใส่เงินของเขาละค่ะ เงินล้านของเขาใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะคะ แล้วเวลาที่ซื้อลอตเตอรี่นะ ครูเนี่ยจะเก็บสลากลอตเตอรี่ไว้ใช้ประโยชน์ต่อนะคะ สลากลอตเตอรี่ที่ เอ่อ ที่มันเป็นหัวกระดาษนะคะ ที่เป็นหัวกระดาษมีคำสั่งจิตว่าดวงมหาเศรษฐีโชคดี โชคดีหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีรวยเงินรวยทอง โชคดีเจ้าแม่นางกวักให้โชคนะคะ รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านนะคะ อ่า นะคะ ดวง ดวงมหาเศรษฐี รวยอย่างเดียว รวย รวยแล้วรวยอีกนะคะ มันจะมีคำสั่งจิตตรงหัวกระดาษนะคะ ที่เขาแปะเป็นสลากกับสลากลอตเตอรี่อ่ะนะคะ ตรงนั้นน่ะเก็บไว้ แล้วซองพลาสติกก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะคะ เราก็มาไว้แปะกับขวดน้ำก็ได้นะ มันเหมือนพยายามจูงจิต จูงจิตของเราเนี่ย ให้เราคิดถึงเป้าหมายของเราบ่อยๆ แล้วก็ เอ่อ บริ- บริเวณรอบข้างของเราเนี่ย เวลาที่เราอยู่ในบ้านหรือเราจะเขียนอะไรก็แล้วแต่ เปิดสมุดบันทึกของเราเข้าไป ก็เจอคำสั่งจิตดีๆในสมุดบันทึกของเรานะคะ ก็ทำให้เราแวบเข้าไปคิดถึงเขาแหละนะคะ แม้เราจะทำงานประจำอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็ตาม แต่เมื่อใดที่เราเปิดสมุดเล่มนี้ หรือว่าเราจะเอาอะไรจากสมุดเล่มนี้จะค้นหาปากกา ก็เจอและอยู่ในกระเป๋าของตัวเองว่ามีคำสั่งจิตดีๆว่าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและแจ็คพอตรางวัลใหญ่ๆนะ ฉันได้รับเงินสดได้รับเงินล้านเรียบร้อยแล้วนะ เงินเข้ากระเป๋าของฉันเรียบร้อยแล้วนะ เคยทำไหมคะ เคย เคยทำแบบนี้ให้ตัวเองรู้สึกยังคิดถึงเป้าหมายอยู่บ่อยๆไหมคะ เปิดกระเป๋าตังไปกำลังจะเอาเงินเนี่ยมาซื้อของอะไรบางอย่าง ก็เปิดเข้าไปก็ไปเจอคำสั่งจิตของเราแล้วที่อยู่ในกระเป๋าเงินว่าฉันได้รับเงินล้านจากโชคลาภลอยจากลอตเตอรี่ชุดใหญ่ๆชุดรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ซึ่งตัวเราเองนี่แหละค่ะเป็นคนที่คิด เราก็พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องนี้ แล้วก็ใส่ข้อมูลเหล่านี้เข้าไปนะคะ นะ เปิดกระเป๋าตังก็เจอ เปิดสมุดพกของตัวเองก็เจอคำสั่งจิตดีๆ หรือสลากลอตเตอรี่นะคะ สลากลอตเตอรี่ที่เราเอาเก็บทั้งซองนะ เป็นซอง เป็นซองแล้วเป็นสลากตรงหัวกระดาษนะที่เราเก็บไว้อะ เราจะเปิดหรือเราซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ย ถึงเวลาจังหวะเวลาเนี่ยเราเปิดไปเจอเนี่ย มันรู้สึกกรี๊ดเข้าไปในใจเลยค่ะ มันรู้สึกมีความสุขและกรี๊ดเข้าไปในใจ มันเหมือนเป็นการสร้างความสุขที่บางคนเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา แต่เราคิดแบบนี้อะ มันจึงทำให้เราเนี่ยคิดถึงเป้าหมายของเราบ่อยมากขึ้น แล้วก็รู้สึกคิดคิดย้ำๆซ้ำๆกับเป้าหมายเดิมๆแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยพยายามดึงดูดโชคลาภลอยเข้ามาหาตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ครูก็เอาเทคนิคที่ครูใช้แบบนี้ละค่ะนะคะ มาแบ่งปันนะ ครูไม่ห่วงวิชา เพราะว่าครูก็อยากให้เศรษฐีทุกคนเนี่ยรวยไปด้วยกัน <laughs> นะคะ ครูก็จะเอาเทคนิคแบบนี้นะคะ กระเป๋าเงินของคุณอะลองเอาสลากลอตเตอรี่อะที่มันเป็นสลากลอตเตอรี่ที่มีคำสั่งจิตดีๆนะ มีซอง มีซองพลาสติกอยู่ด้วย เก็บไว้มันจะได้เก็บได้นาน แล้วก็ไม่ยับด้วยนะคะ แล้วเราสามารถที่จะเอาสลากตัวเนี้ยไปแปะไว้กับขวดน้ำ หรือไปใช้ยางรัดไว้กับขวดน้ำเวลาเราสวดมนต์ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราดื่มน้ำเราก็พูดไป แล้วก็มองเห็นสลากลอตเตอรี่ตรงนี้นะ หรือเวลาเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกหิวน้ำอยากจะกินน้ำ ไปหยิบขวดน้ำขวดนี้เราก็เห็นสลากลอตเตอรี่เนี่ยมันแปะไว้ขวดน้ำ confirm เราอยู่ตลอดเวลาเลย เราก็รู้สึกมีความสุขเข้าไปในจิตของเราแล้วว่าฉันต้องโชคดีแน่ๆเลย ฉันต้องได้แน่ๆเลยนะคะ อ่า สลากนี้ถ้าเราเก็บเก็บไว้นะ ครูครูเก็บไว้อะเก็บไว้แล้วเป็นกล่องใหญ่มากนะคะ เก็บไว้แล้วเป็นกล่องใหญ่มาก ครูไม่เคยทิ้งเลย เพราะมันมีความรู้สึกในจิตว่า สิบสองล้าน สิบแปดล้าน สามสิบล้านนะคะ หกสิบล้าน เก้าสิบล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน เนี่ยค่ะนะคะ นะคะ จังหวะเวลาไหนที่เรามีกำลังทุน เราอยากจะซื้อชุดไหนที่เรารู้สึกอยากจะซื้อ เราก็จะได้มานะคะ สิบสองล้านนี่ซื้อประจำอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวก็ได้มานะคะ ใครเรียกไป ใครเรียกไป ใครให้ช่วยก็ช่วยซื้อเขา <coughs> นะคะ ช่วยซื้อเขานะ รับเงินล้านมาแล้ว สิบสองล้าน รับมาแล้ว สิบสองล้านนะคะ ก็ช่วยซื้อเขามานะ ถ้าชุดไหนที่เราแบบเราอยากจะได้อ่ะอ่ะเราพอมีกำลังทุนชุด สามสิบล้าน เราก็ซื้อมานะคะ หรือว่าอุ้ยงวดนี้เรามีเรามีเงินเข้ามา เราพอจะแบ่งปัน ทำบุญรับเงินล้านก้อนใหญ่สักหน่อยนะ เราก็อาจจะรับมาอ่ะหกสิบล้านนะคะอ่ะงวดนี้อ่ะเห็นเลขที่เราชอบเราอยากจะได้ดูดูกำลังทรัพย์ในกระเป๋าแล้วอุ้ยน่าจะได้นะ เก้าสิบล้านเนี่ยก็รับมา มันแล้วแต่จังหวะเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะซื้อนะคะ ครูก็ลุ้นโชคลุ้นดวงของครูไปทุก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 ล้านนะคะนะคะ ได้ล้านไหนครูก็เอานะคะ ได้ได้เงินล้านแบบชุดไหนครูก็รับนะคะนะคะ แล้วไอ้สลากหัวกระดาษสลากลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ ครูเก็บไว้เยอะมาก แล้วครูก็คิด คิดอีกว่า เอ๊ะ ตื่นเช้ามาเนี่ย เราจะสร้างความสุขความโชคดีให้กับตัวเอง ครูก็เอามาใส่กล่องพลาสติกนะ ปากกว้างๆหน่อยนะ ครูก็อยากลุ้นรางวัลแหละ ครูก็ใส่ไปทุกล้านนะคะ สิบสองล้าน สิบแปดล้าน ยี่สิบสี่ล้าน สามสิบล้าน สี่สิบแปดล้าน หกสิบล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน เก้าสิบล้าน ก็ใส่ไปก็แล้วแต่ว่าเราจะหยิบสลากนั้นได้หมายเลขอะไรอะค่ะนะคะ จริงๆแล้วมันมีสลากลอตเตอรี่อะ ทุก ทุกใบเลย ทุกทุกใบเลยที่อยู่ในกล่องนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาเดินไปงวงเงียงวงเงียไปล้วงไปวันนี้ฉันจะรับเงินล้านจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้ได้ ก็ล้วงไปค่ะว่าหยิบได้หมายเลขอะไร ได้กี่ล้าน เออวันนี้ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ วันนี้ได้สามสิบล้าน สี่สิบแปดล้าน ว้าว อะไรเนี่ยค่ะ ก็กรี๊ดซ้อมความสำเร็จซ้อมความจริงที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ มันก็จะเกิดความสุขที่ทำให้เราคิดถึงเป้าหมายบ่อยๆ คิดซ้ำๆบ่อยๆกับเป้าหมายเดิมๆนะคะ แล้วก็พูดมันออกมาสร้างความรู้สึกแบบนี้ออกมานะคะ ถึงจังหวะเวลาของคนโชคดีของคนที่จะถูกลอตเตอรี่อ่ะ มันก็เกิดขึ้นได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะทำไหม เราคิดถึงเขาอยู่ไหมนะคะ นะ เวลาที่อยู่บ้านเนี่ย เวลาที่อยู่บ้านหรือเป็นวันพักผ่อนของครูเนี่ยนะคะ ก็คิดยังคิดถึงเขาอยู่ ก็พูด พูดนะคะ เพราะเราอยู่ที่บ้านนี่มันเป็นอะไรที่สบายๆอยู่แล้ว ถ้าไปในที่ทำงานนะ เราก็อาจจะเก็บอารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ในจิตของเรานะ ช่วงไหนเราพักเราเบรก ก็เข้าไปซ้อมความสำเร็จกับตัวเอง พูดถึงบ่อยๆ คิดถึงบ่อยๆ ดังนั้นความสุขที่อยู่กับเราอะค่ะนะคะ ที่เรายังคิดถึงเป้าหมายของเรา เรายังทำงานเราอยู่เนี่ย สมองของ สมองของเราและจิตใต้สำนึกของเรานี่เขาเก่งค่ะ เขาสามารถแยกแยะความคิด อ่า เอ่อ แยกแยะได้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราทำงาน เราทำงานเราก็มีความสุขกับการทำงานไป แต่มันก็จะมีสมอง อีกซีกหนึ่งซีกขวาที่เขาก็ยังทำงานอยู่ในเรื่องของการจินตนาการว่าเราถูกลอตเตอรี่นะ เราโชคดีนะ นะคะ มันก็เชื่อมเข้าไปในจิตนะคะ นั่งหลับตาฝันหวานไปทุกๆวันนะคะ นั่งหลับตาฝันหวานไปบ่อยๆ ทุกๆวัน ทุกๆนาที ทุกๆชั่วโมงนะคะ นะคะ ฝันหวานในเรื่องดีๆ มันก็จะทำให้เรามีความสุข มีความสุขในแต่ละวัน แป๊บๆ ก็ผ่านไปแล้วค่ะ ทำงานเสร็จแล้ววันนี้ วันนี้แป๊บๆ ผ่านไปเร็วจังเลย ทำงานเสร็จแล้ว แล้วเราก็ต้องมาถามตัวเองว่า เฮ้ย วันนี้ฉันโฟกัสในสิ่งเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ฉันโชคดีแน่ๆเลย ฉันได้แน่ๆเลยนะคะ แล้วตื่นเช้ามาเนี่ย นะ ครูก็ยังมีความรู้สึกว่ามี มีเงินเนี่ยมาวางไว้ในที่นอนให้ครูทุกๆวันนะคะ มีเงินมาวางในที่นอนให้ครูทุกๆวัน หรือจะวางตาม ตามมุมบ้านตรงไหนก็แล้วแต่นะ ที่ผู้จัดการส่วนตัวเขาอยาก เขาได้ ได้แบงค์สะสมมา เวลาที่เขาออกไปซื้อกับข้าวหรือออกไปซื้อของเนี่ยนะคะ เขาได้มา บางทีเขาไม่ได้ยื่นให้กับเราโดยตรง แต่เขาอาจจะวางไว้ตามมุมบ้านต่างๆ ครูวิตื่นขึ้นมานะ กำลังสลึมสลือเนี่ย มองเห็นละ รู้แล้วว่าเป็นเงินของเรา เงินของเราแน่ๆนะคะ กรี๊ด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  ดีใจเงินล้านเข้าบัญชีแล้วนะคะ พอเราคิดคิดถึงแบบนี้ความสุขแบบนี้มันก็จะเข้ามาหาเราบ่อยๆนะคะ ลองทำดูนะ ลองทำดู บางคนเนี่ย เดิน กำลังจะก้าวขาข้ามไป เอ๊ะ เห็นลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านที่เป็นสลากอ่ะ เขาทิ้งไว้อยู่ข้างถนน นะคะ เก็บไหมคะ เก็บไหมคะ นะ เขายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ เก็บไหมคะ นะคะ คุณลองก้มเก็บมันมาสิ แล้วคุณมากำมันไว้ เงิน สามสิบ ล้านของฉัน ขอบคุณ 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 นะคะ เขาเขียนอะไรบอกคุณ มันมา confirm คุณ นะคะ สามสิบ ล้านของฉัน ฉันรับเงิน สามสิบ ล้านของฉัน ขอบคุณ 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 นะคะ แม้แต่สลากลอตเตอรี่ ที่มันเป็น เป็นสลากหมายเลขนะคะ เวลาที่ครูไปทำบุญ แล้วครูสวดมนต์แผ่บุญเข้าวิมานแก้วเสร็จแล้วอ่ะ ครูเดินขึ้นฝั่งมา ครูเห็นลอตเตอรี่วางอยู่ จะเป็นลอตเตอรี่เก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ครูหยิบมันขึ้นมา มันเหมือนมัน confirm ครู หรือเขาตั้งใจจะให้อะไรครู หมายเลขหน้าหรือหมายเลขท้าย ในสลากนั้น มันเป็นรางวัลสำหรับคุณค่ะ ครูเคยถูกมา ครูเคยถูกกับการที่ได้ซื้อเลข ตามหมายเลขสลากลอตเตอรี่ใบเก่าๆที่ที่มันอยู่ข้างทางถนน แล้วครูหยิบมันขึ้นมา ครูโฟกัสและคิดว่า ต้องเป็นโชคและเป็นเลขของฉันแน่ๆ เขาให้ฉันแล้ว พอเราโฟกัสแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หมายเลขนั้นนะคะ หมายเลขนั้นซื้อตามงวดสองงวดนะคะ ได้ค่ะ ถูกค่ะนะคะ มันรู้สึกว่าเขามา confirm แล้วเขาจะให้เรา นะคะ เขาจะให้เราเดินไปเก็บได้เหรียญ เขา confirm ว่าเราได้ เขา confirm ว่าเราได้ ขอบคุณในเป้าหมายที่เราคิดถึงอยู่นะคะ นะ เดินไปซื้อของมีคนทอนแบงค์สะสมให้เรา ขอบคุณในเป้าหมายที่เราคิดถึงอยู่ นะคะ นั่นแหละนะคะ คิดแบบนี้ค่ะ คิดแบบนี้ลองไปฝึกดูนะคะ คิดเล่นๆให้กลายเป็นจริง คิดไป คิดในสิ่งที่เราต้องการแล้วมันจะกลายเป็นจริง คิดซ้ำๆ คิดบ่อยๆ แล้วพลังงานเหล่านั้นมันจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราเอง สิ่งดีๆมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง นะคะ คิดให้มันสำเร็จ คิดให้มันยิ่งใหญ่ คิดถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ นะคะ ลองเอาเซลล์สมองหลายๆเซลล์สมองหลายๆหมื่นเซลล์สมองเนี่ย ไปคิดแบบนี้เพื่อเชื่อมกับจิตใต้สำนึก ให้เขารับคำสั่งจิต แล้วขอบคุณกับจิตใต้สำนึกของเราที่เขาพาไป พาเราไปหาความโชคดีบ่อยๆ นะคะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดู ครูก็เอาเทคนิคที่ครูพยายามสร้างความรู้สึกดีๆ ให้กับตัวเองแบบนี้บ่อยๆ ให้เกิดความโชคดีบ่อยๆนะคะ ใครล่ะจะทำความรู้สึกดีๆ และความโชคดีความสุขแบบนี้ ที่เข้าไปในระดับจิตใต้สำนึกน่ะ ในระดับจิตวิญญาณได้ดีเท่ากับ เข้ากับตัวของคุณเอง นะคะ ใครล่ะจะทำให้คุณอารมณ์ดีมีความสุขได้ทั้งวัน นอกจากตัวของคุณเอง นะคะ ยิ้มหวานๆเงินล้านเข้าบัญชี ยิ้มทั้งวัน ยิ้มทั้งวัน ยิ้มทั้งคืน อารมณ์ดีรับเงินล้านด่วนๆ รับเงินสดทันใจ อารมณ์ดีรับเงิน รับเงินจากโชคลาภลอยจากลอตเตอรี่ชุดใหญ่ๆ อารมณ์ดี อารมณ์ดี อารมณ์ดีนะคะ ไลฟ์นี้แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ โปรดติดตามไลฟ์ต่อไปนะคะ ครูจะมาบอกเทคนิคของการคิดนะคะ การคิดให้สำเร็จและคิดให้ยิ่งใหญ่ตอนต่อไปค่ะนะคะ อ่า นะคะ ตอนต่อไปครูก็ยังไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ครูจะมาไลฟ์ทันหรือเปล่า ครูจะต้องเข้ากะงาน สิบหก ชั่วโมงนะคะ ครูจะทำงานเข้ากะงาน สิบหก ชั่วโมงนะคะ อ่า เดี๋ยวลองดูจะพยายามจะพยายามนะคะ ถ้าถ้าเป็นวันถัดไปก็จะ มาส่งพลังกันต่อ แต่ ที่แบ่งปันไปขอให้ฝึกนะคะ ขอให้ฝึก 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 แล้วจะได้ ได้ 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 ถูก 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 รางวัลนั้นจะเป็นของคุณแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านเร็วๆนะคะ ขอบคุณพลังงานดีๆที่ส่งเข้ามาค่ะ